สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่ม C10 จะมาเสนอขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม 180 IQ นะคะ เป็นโปรแกรมที่ให้ผู้เล่นได้สามารถคิดคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์ ฝึกทักษะการคิดคำนวณนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูวิธีการเล่นเกมนะคะ 1. จะมีการกำหนดโจทย์และคำตอบมาให้นะคะ จากหน้าของแอดมินนะคะ หรือหน้าผู้ควบคุมนะคะ 2. เอาตัวเลขนะคะ สามารถนำตัวเลขที่ได้จากโจทย์ ไปคิดคำนวณ โดยใช้เครื่องหมายบวก ลบ คูณนะคะ สามารถใช้เครื่องหมายซ้ำกันได้ ใส่ที่บล็อกนะคะของคำตอบนะคะ แล้วก็ให้ผู้เล่นนะคะ กดปุ่ม answer ค่ะ ส่งคำตอบ การใช้งานนะคะ ให้ผู้เล่นกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วกดล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อเรากดล็อกอินนะคะ ก็จะขึ้นหน้า Please Waiting นะคะ ให้ผู้เล่นรอนะคะ จนกว่าผู้ควบคุมระบบจะส่งคำถามมา ก็คือเมื่อกดปุ่ม Start นะคะ ชื่อเมื่อกี้นะคะ ที่เราใส่ไปก็จะมาโผล่หน้านี้ด้วยนะคะ ตรงบล็อก Name แล้วก็คะแนน Point นะคะ ถ้าหากเราตอบคำตอบถูกก็จะบวก1นะคะ แต่ถ้าตอบไม่ถูกก็จะคะแนนเท่าเดิมนะคะ เรามาลองใส่คำตอบกันดูนะคะ 5คูณ7ได้35 35บวก0ลบ5บวก4ก็คือ35ลบ1นะคะ ก็จะเหลือ34 กดปุ่ม answer นะคะ ก็จะขึ้นหน้า Please Waiting นะคะ ให้ผู้เล่นรอ แล้วเรามาทำการ random โจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คะแนนก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ที่เมื่อกี้ที่เราตอบถูกก็จะขึ้นเป็น1นะคะ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เมื่อผู้ควบคุมกดปุ่มคำว่า start นะคะ ระบบก็จะทำการส่งโจทย์มานะคะ 73609 นะคะ เราลองมาใส่แบบผิดกันดูนะคะ แล้วก็กดส่งคำตอบนะคะ แล้วมาดูว่า จะขึ้นคะแนนหรือเปล่านะคะ คะแนนก็จะเท่าเดิมนะคะ 1 เพราะเมื่อกี้เราใส่ คำตอบผิดนะคะ ก็จะทำการแรนดอมโจทย์ แล้วก็ให้ผู้เล่นส่งคำตอบมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะถึงข้อจำนวนข้อที่ผู้ควบคุมกำหนดนะคะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่ม C10 ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ